สวัสดีครับน้องๆวันนี้เราอยู่ในเกม Conqueror Blade นะครับผมซึ่งเกมนี้นะครับมันเป็นเกมแนวการจัดสงครามรบไปน้องๆแล้วก็ไปทำการตีเมืองต่างๆนะครับมากมายไก่กองซึ่งเกมนี้เป็นเกมอยู่ใน Steam นะครับผมซึ่งเราเราไปโหลดใน Steam ได้แล้วกดเล่นมันดีกว่านะครับ เกมนี้นะครับเป็นเกมแนวที่ว่าเราต้องทำการคุยเพื่อรับภารกิจแล้วก็ทำภารกิจไปเรื่อยๆนะครับผมเพื่อที่จะทำการไปนี่ทำภารกิจเรื่อยๆแล้วก็ทำตามสนามที่เขาต้องการให้เราในภารกิจนะครับในสงครามต่างๆเห็นป่ะทุกคนเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าเหมือนแบบหูเกมคือภาพสวยมากแล้วเราไปที่จะต้องวิ่งไปเพื่อส่งภารกิจและรับภารกิจต่างๆมากมายนะครับทุกคนครับมารับภารกิจกันก่อนและนี่ก็เป็นการต่อสู้นะครับที่เราสามารถที่จะสู้ในเกมนี้ได้นะครับผมต่อไปก็เอาทหารของเรานะครับที่จะเอาไปลงแข่ง ดัดยัดเข้าไปเลย แล้วกดเริ่มซะ โอเคครับซึ่งเจ้าเกมนี้นะครับผมไปสงครามตีเมืองได้เริ่มต้นขึ้นแล้วเราก็จะได้รับเป็นหนึ่งในทหารกล้านะครับที่จะต้องไปตีเมืองเพื่อยึดธงฝั่งตรงข้ามคล้ายๆกับ Capture the Flag เลยทุกคน เห็นปะ ไปเลยกองทหารของฉันประมาณนี้เลยง่ายๆโอเคนี่แหละเราค่อยๆไปนะครับเพื่อไปตีเมืองฝั่งนู้นนะครับผมนี่ก็เป็นตัวละครของเรานะครับไปไอ้หนู ไอ้อืมอืมอืมโหมตีรถขึ้นเลื่อนรถโคตรน้อยเอาดีเป็นไงเอ้ยตีมันเข้าไป ตีมันเข้าไป ตีไปก่อนครับตีไปก่อนฮะตีไปก่อนครับ อืม เอ้ย เอ้ย เอ้ยยิงจากลงจากม้ามากเลยถ้าเกิดลงจากม้าได้นี่คือมันน่าจะชิวนะครับผมแต่ไม่ลงก็ไม่เป็นไรฮะเราก็ชิวเหมือนกันนี่นี่ โอเคขึ้นมาก็ตีได้วะนี่ผ่านทางตรงนี้เลยนะครับน้องๆมา ไป โอ้ย โอเคต่อไปนะครับถ้าเกิดสมมติว่าลงจากม้าแล้วหรือว่าเราม้าเราตายเราสามารถที่จะใช้ skill นะครับในการที่ว่าเราจะเรียกกำลังพลหรือว่าอะไรต่างๆพวกนี้มาเพื่อช่วยรบได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดเราไปอยู่ในดงส้นตีนศัตรูเท่าไหร่นะครับเราอาจจะมีโอกาสตายมากขึ้นแต่ว่าเราก็ยังเพียงพอมีหนทางในการรอดอยู่นะครับนั่นคือเรามี skill ที่กดใช้ตรงข้างล่างเห็นป่ะทุกคนเออมันจะเป็น skill ที่เราสามารถใช้ในการที่จะบุกฝ่าฟันทหารอีกฝั่งหนึ่งได้นะครับทุกคนเกมนี้ก็คือมันเกมง่ายๆน้องอย่าไปคิดมากโอเค นี่ไง เตะ เตะไปทีนึงเพื่อความได้เปรียบวิ่งชนโอเคแล้วต่อไปต้องมายึดธงนะครับภารกิจของเรานะครับในเกมนี้คือการยึดธงฝั่งตรงข้ามไม่ได้นะครับคือถ้าเกิดเรายึดธงฝั่งตรงข้ามได้นี่คือแบบว่ามันจะชิลมากนะครับผมประมาณนี้นะฮะนี่แล้วเราก็ยึดธงฝั่งตรงข้ามมาเห็นปะมันเป็นเกมแนว Capture the Flag เว้ยยึดธงมาให้ได้โอเคตอนนี้เรายึดธงฝั่งตรงข้ามได้จุดหนึ่งแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราทำการไปยึดจุดอื่นด้วยนะครับซึ่งวิธีการต่อไปนะครับที่เราต้องไปยึดนะฮะก็คือว่าเราต้องวิ่งลงบันไดไปแล้วไปตบกับไอ้เจ้าทหารอีกฝั่งหนึ่งให้ได้นะครับผมแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีทหารที่แข็งแกร่งมากนะครับที่เป็นเหมือนอารมณ์แบบแม่ทัพกุนซือเห็นปะไอไอเวในกุนซือครับเราก็สามารถที่จะกำจัดกุนซือของฝั่งนู้นได้อืม เออเออเออเรียบร้อยเรียบร้อยอ่ะพอเราตีม้ามันตายใช่ป่ะมันก็จะทำการลงมาข้างล่างเราก็ตบมันต่อแล้วก็ทำการบุกทะลวงฝั่งตรงข้ามไปต่อเพื่อว่าเราไปตีเราจะไปยึดธงฝั่งนู้นนี่นี่โอเคตีไปเรื่อยน้องตี เฮ้ยเกินไปเป้าเราเกินไปเป้าเราเกินไปเป้าเราอืม โอเคโอเคโอเค อืมสามารถกดใช้ skill ได้นะครับแล้วเลือดเราดูตรงกลางไว้ถ้าเกิดเลือดเราถ้าเกิดเราตายขึ้นมาเนี่ยมันจะซวยเอานะฮะพยายามอย่าตายนะครับนั้นๆ คือตอนแรกการต่อสู้ก็จะไม่ค่อยเจอคนจริงหรอกเอาจริงนะก็ส่วนใหญ่ก็เจอแต่ bot แหละแต่ว่าคนจริงให้เราให้เรามาเปิดเกมสู้คนจริงคงไม่ไหวอะเนาะยากไปแล้ววิธีการ capture นะครับก็คือว่าให้เราทำการลองดูไว้ทุกคนเนี่ยดูจุดที่เราจะ capture ได้ผ่านทางข้างบนนะครับแล้วมันจะมีการบอกว่าให้เรา capture ไหนก่อนบ้างตรงไหนก่อนบ้างอันนี้ต้อง capture ตรง B ก่อนผมไม่รู้ว่า B คืออะไรน่าจะเป็น supply แหละต้องไป capture ธงฝั่งนู้นก่อนเหมือนเฟี้ยวตายอะน้องเหมือนเฟี้ยวตายอะน้อง อืม แล้วไงแล้วไงกัด combo ไปชุดหนึ่งอืมต้องระวังต้องระวังซ่องติงด้วยนะครับเพราะซ่องติงมาเยอะมากซ่องติงซ่องติงพี่เยอะไปน้องอ้าวน้องโอ้โหโอ้โหผมว่าซ่องติงเยอะจริงซ่องติงเยอะจริงโอ้โห ผมผมว่าผมตายผมว่าผมตายชัวร์ผมว่าผมตายชัวร์ อืม อืม เกือบตายเกือบตายจะตายเลยตายนะเราสามารถที่จะกด R เพื่อหนีออกมาได้นะครับเพื่อเราจะตายนะฮะเพราะว่ามันเป็นการป้องกันตัวเองด้วยนะครับเพราะว่าเลือดเราเนี่ยเลือดเราเหลือโคตรน้อยอะดูเลือดดิเลือดข้างล่างผมนี่คือแบบตายแล้วเนี่ยซึ่งวิธีการเพิ่มเลือดนะครับก็สามารถเพิ่มได้ง่ายด้วยการรอนะครับรอไปเรื่อยเนี่ยมันจะเพิ่มเลือดให้เราเองนะฮะโอเคยึดจุด B เสร็จแล้วโอเคสิ่งที่ผมต้องไปยึดต่อไปคือป้อมที่อยู่ข้างหลังนะครับเราไปที่ต้องไปยึดป้อมข้างหลังให้ได้นะครับผมถ้าเกิดเรายึดได้นี่คือมันจะเป็นอะไรที่ชิลกับเรามากแต่เลือดเรานี่ regen ได้โคตรน้อยต้องฝ่าดงทหารฝั่งนู้นไปก่อนด้วยป่ะผมว่าผมวิ่งก่อนดีกว่าเพื่อจะไปยึดตรงจุดนี้แน่นอนว่าเกมนี้เราไม่สามารถที่จะสู้คนเดียวได้ทุกคนเราต้องทำการต่อสู้กับเราต้องการเอากองพันทหารของเราเนี่ยมาสู้ด้วยเว้ยเพราะว่าเราไม่สามารถสู้คนเดียวได้แน่นอนมันยากเกินไปเนี่ยเห็นปะเนี่ยแป๊บเดียวเนี่ยเรามีโอกาสตายเนี่ยใกล้ตายแล้วเว้ยชิบเป่งแล้วผมตายแล้วทุกคนสวยละสวยละ มันบอกแล้วว่าเป็นเกมที่เล่นคนเดียวไม่ได้คือถ้าเกิดผมเล่นคนเดียวผมตายชัวร์ๆยังไงเลือดผมใกล้เอือเมื่อเราตายนะครับผมเราก็จะทำการฟื้นคืนชีพได้ในประมาณสามสิบวินะครับแต่ว่าเราก็สามารถที่จะดูแม่ทัพคนอื่นได้ด้วยว่าแม่ทัพคนอื่นเขากำลังทำอะไรอยู่ โอเคกลับมาเกิดใหม่ครับซึ่งการเกิดใหม่เนี่ยเราสามารถเกิดเกิดใหม่ได้ที่แบบว่าได้ที่จุดที่เราจุดที่อยู่ใกล้ที่สุดเว้ยอ่ะอย่างเช่นผมเกิดใหม่ตรงนี้ผมสามารถเกิดใหม่ตรงนี้ได้ภารกิจต่อไปครับก็คือการยึดค่ายทหารนะครับก็คือเป็นธงนี้นะครับเป็นธงของค่ายทหารแล้วเราเข้าไปยึด medic ข้างหน้าต่อข้างหน้าคือ medic ก็คือจุดฟื้นฟูอะทุกคนยึดค่ายทหารก่อนค่ายทหารยึดง่ายๆครับชิวๆเราก็แค่ต้องโจมตีฝั่งนี้ให้ได้ก่อนแล้วถ้าเกิดเรายึดฝั่งนี้ได้ทุกอย่างก็จบแบบง่ายๆอืม โอเคโอเคเรียบร้อยวิธีการยึดก็คือว่าเราไปที่ต้องให้ฝั่งศัตรูฝั่งสีแดงไม่อยู่ในฐานแล้วก่อนเว้ยแบบเนี้ยเห็นป่ะทหารเราเยอะแยะเลยโอเคตอนนี้เดี๋ยวผมยึดไปแล้วก็เดี๋ยวเพื่อนก็น่าจะไปบุกฐานอื่นก่อนละเราก็ทำการยึดฐานนี้ไปก่อนแบบง่ายๆโอเคเรียบร้อยครับพอเรายึดทุกอย่างหมดตาม achievement ของมันนะครับผมเราก็จะทำการจบเกมแล้วก็บอกว่าเราได้เป็นคะแนนอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดสมมติว่าเราทำผลประโยชน์ได้มากสุดแบบยึดมากสุดฆ่ามากสุดป้องกันมากสุดก็จะได้ เอ็ม วี พี ไปนะประมาณนี้เลยครับวิธีการเล่นง่ายๆเห็นไหมล่ะผมบอกแล้วซึ่งเกมนี้นะครับผมเป็นเกมเนี่ยแบบว่าการต่อสู้แบบ สิบหก วี สิบหก เว้ยซึ่งแบบว่าผมเนี่ยจากที่ทุกคนดูกันมันก็คือมันมันมากและคนมากันเต็มเลยเป็นเกมที่ผมว่าผมพูดตรงๆนะมันฮิตในเมืองจีนมากนะเกมเนี้ย Conqueror Blade คือมันโคตรฮิตในเมืองจีนอะเมือง คนจีนเขาชอบเล่นกันมากเพราะว่ามันอารมณ์แบบการออกรบการออกศึกอะไรเงี้ยแบบคนจีนก็แบบว้าวสุดยอดแล้วก็สามารถที่จะอัปเกรดชุดกล่องชุดเกราะอะไรพวกนี้ด้วยนะทุกคนนะแล้วหลังจากที่เราเล่นมาทั้งหมดเนี่ยเห็นป่ะทุกคนมันก็สนุกดีนะครับผมมันก็เป็นเกมที่แบบว่าแนวสงครามสิบหกคูณสิบหกสู้กันสิบหกนะครับก็คือว่าเกมแนวแม่ทัพตีกันเว้ย <laughs> ตัวละครผมโคตรเท่ซึ่งเรารับบทเป็นแม่ทัพอย่างที่ทุกคนรู้กันอยู่นี่คือ season pass นะครับเริ่มทำการกด เอฟ ห้า นะครับผมมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าเส้นทางวีรบุรุษอยู่นะครับอันนี้ก็คือจะเป็น season pass เมื่อเราทำการเติมนะครับผมเราก็สามารถที่จะใส่ชุดได้ตั้งแต่ชุดแรกที่เราซื้อมานะครับก็จะเป็นชุดตัวนี้นะครับเดี๋ยวให้ทุกคนผมจะกดตัวตัวอย่างให้ทุกคนดูนี่เป็นไงก็จะเป็นชุดที่สุดเท่ตัวนี้นะครับผมเป็น season pass ของประจำซีซั่นนี้นะครับเมื่อทำการเติมไปเรื่อยๆนะครับก็จะทำการได้ชุดใหม่ที่ดีกว่าเดิมมาหลายขุมเลยนะครับจนถึงชุดนี่ชุดโคตรเทพอันนี้ก็คือจะเป็นเหมือนชุดสุดท้ายนะครับผมของ season pass นะครับที่เราทำการซื้อมาผมจะลองซื้อไปเลยที่วางไม่พอเอาที่วางไม่พอเฉย โอเคนอกจากพวก season pass นะครับก็จะมีพวกชุดโปรโมชั่นได้ด้วยนะครับผมที่เราสามารถกด C เพื่อทำการซื้อได้นะครับไม่ว่าจะเป็นชุดต่างๆแพ็คพิเศษทองคำแพ็ควีรบุรุษชุดแฟชั่นแม่ทัพเดี๋ยวว่าทุกคนเนี่ยจะมีชุดแฟชั่นแม่ทัพขั้นเจ๋งกันเลยนะครับผมเช่นชุดเงามังกรชุดอะไรแบบนี้นะครับที่เรียกว่าพอมีแล้วโคตรเจ๋ง โอเคแล้วนอกจากตรงจุดการทำวีรบุรุษนะครับที่จะเป็นตัว season pass ให้เรานะครับยังมีท้าทายประจำสัปดาห์นะครับผมที่เมื่อเราทำตามภารกิจตามสัปดาห์ไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะทำการได้ item และก็ได้ของเจ๋งๆมานะครับผมแล้วก็มีนี่เจ้าตัวชุดห้าดาวนะครับผมท้าทายประจำฤดูกาลนะครับจะมีโอกาสได้ยามเฮลดอลนะครับผมที่เป็นชุดประจำฤดูกาลมามานะครับผมเห็นบ้าทุกคนเนี่ยเป็นแบบว่าอารมณ์แบบนักรบไวกิ้งนะครับผมนี่เป็นไงถือว่าโคตรเท่นะครับถ้าเกิดเราทำภารกิจเสร็จแล้วก็มีโอกาสได้รับทหารองครักษ์ด้วยนะครับถือว่าเป็นถ้าเกิดสมมติว่าเราทำภารกิจเสร็จนะครับก็จะได้เป็นชุดทหารองครักษ์มานะครับผมระดับห้าดาวนะครับนะเรียกว่ามันจะเป็นมันไม่ใช่ชุดอะมันคือเรียกว่าเป็นเหมือนยามที่คอยมาช่วยเรานะครับในการต่อสู้นะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับเป็นเหมือนกองทัพที่มาช่วยเราในการต่อสู้นะครับถือว่าเป็นกองทัพห้าดาวที่โคตรเจ๋งนะครับถ้าเกิดสมมติว่าเราทำภารกิจท้าทายประจำฤดูกาลเสร็จนะครับผมซึ่งถ้าประจำฤดูกาลเนี่ยภารกิจก็จะมีตามไปเลยนะครับเห็นปะเนื้อหมูสงครามค่าเท่านู้นเท่านี้ก็ทำการอัปเกรดอัปเกรดมาเรื่อยๆนะครับจนเราสามารถที่จะได้เจ้าตัวยามแล้วก็ทหารองครักษ์มาช่วยเราในการออกศึกครั้งนี้ด้วยนะครับทุกคนถือว่าโคตรเจ๋งนะครับสำหรับ season pass ในของซีซั่นนี้นะครับผมที่จะให้ชุดเกราะเราขั้นเจ๋งมาพร้อมกับมีทหารยามมาช่วยเราสู้ด้วยนะครับเป็นไงถือว่าโคตรโหดนี่ขนาดเอาไอดีคนอื่นมาเล่นเลยนะเนี่ย โอเคประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็เราสามารถที่จะเล่นกับคนทั่วโลกได้เลยนะครับผมคือรู้สึกว่าเกมนี้จะเป็นเกมแบบว่าแนวแบบเซิร์ฟ worldwide ทุกคนคือเราสามารถเล่นกับพวกเกาหลีจีนประเทศอื่นๆได้เลยมากมายนะครับผมอันนี้คือเราสามารถเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ได้ด้วยนะเซิร์ฟเวอร์สิงคโปร์เซิร์ฟเวอร์นู่นเซิร์ฟเวอร์นี่สามารถปรับคุณภาพได้เลยนะครับผมว่าคุณภาพเราจะใช้คุณภาพแบบไหนนะครับผมปรับคุณภาพแบบสูงสุดนะครับก็คือภาพนี้เรียกว่าสวยจะจัดเลยนะฮะผมว่าเชียวการ render ภาพนี่คือแบบนี่เห็นปะผมจะลองให้ทุกคนดูตรงนี้ภาพคือสวยนะภาพคือสวยนะใส่ texture ได้สวยมากนะครับเป็นการ render เป็นเป็นการใช้น่าจะใช้ render render ออกมาแล้วก็ใส่ texture เอานะครับผมมันเป็น texture สวยสวยงามอยู่ สามารถมาดาวน์โหลดเกมไว้ที่ description นะครับผมเกมจะอยู่ใน Steam นะครับสามารถไปดาวกดดาวน์โหลดมาได้นะครับผมนะเป็นไงพวกการแต่งตรงการแต่งตัวเนี่ยมีพิชิตโลกด้วยเนี่ยสามารถรับรางวัลเพื่อการพิชิตโลกได้อือหื การเดินทางวีรบุรุษท้าทายประจำสัปดาห์เรียกว่าแบบถ้าเกิดเราเติม Battle Pass นี่คือได้ของเยอะมากนะครับแล้วผมขอลองเปิดกล่องหน่อยแล้วกันนะกล่องสุ่มเปิดมาได้ ห้าพันโอ้โหเปิดมานี่ได้มาอันนี้ใบอนุญาตขยายพื้นที่ทหารนี่น่าจะเป็น อี เอ็กซ์ พี นี่คำสั่งฝึกทหารครับประมาณนี้นะครับน้องๆเกมสุดยอดบอกเลยว่าเป็นการจัดกองรบที่เจ๋งมากสามารถอัปเกรดทหารได้ด้วยนะเนี่ยแบบทหารคนไหนที่เรารู้สึกแบบเรารู้สึกชอบใจตัวมันนะเราก็อัปเกรดทหารอย่างนี้ได้นะทุกคนอย่างเงี้ยจับอัปเกรดไปเนี่ยอัปเกรดไปยันเวลสิบสองได้เลยเนี่ยเห็นปะโคตรโหด อัปเกรดทหารไปนิดนึงทหารม้าคนธนูเนี่ยอัปเกรดไปก็ได้เนี่ยอัปเกรดโอเคครับผมเนี่ยอัปเกรดทหารได้แบบชิวๆนี่แล้วก็เราก็ทำการสามารถที่จะปลดล็อกพวกทหารไปเรื่อยๆไปไปได้เรื่อยๆนะครับเพราะว่าปลดล็อกทหารแบบเรื่อยๆชิวๆครับผมแล้วก็เอาทหารมาทำการใส่ในค่ายทหารของเราเพื่อทำการออกรบสู้กับเราในครั้งต่อไปได้ด้วยนะครับเนี่ยเริ่มสร้างนี่แล้วก็จะมีแบบกลุ่มมือธนูกลุ่มอะไรพวกนี้เพื่อจะเอาไปออกรบตอนนี้ผมได้ทำการอัปเกรดของมาจนแบบว่ามันตันในระดับของผมแล้วผมจะทำการลองไปออกรบให้อีกทีนึงแล้วกันนะวิธีการออกรบไม่ง่ายนะครับก็จับคู่ต่อสู้อย่างเงี้ยแล้วก็กดสงครามตีเมืองออกรบแล้วก็รอสักระยะนึงนะครับเดี๋ยวมันจะให้เราออกรบเองนะครับทุกคน ตอนนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับเป็นการต่อสู้แบบสิบหก สิบหกเรียกว่าต่อสู้กันทีนี่คือมันมันนัวฝั่งละแปดคนอ่ะก็สิบหกคนอ่ะรวมรวมกันทุกคนเลยก็คือสิบหกโอเคมาถึง preview ฉากก่อนว่าฉากมันต้องเจอเลยนะโอเคครับตอนนี้ค่ายทหารของเราก็ได้พร้อมแล้วที่จะไปรบกับพวกมันไปกันเลยอู้รู้สึกว่ารอบนี้เราน่าจะเป็นฝ่ายที่ต้อง capture เอ้ยเราต้องโอเคเราต้องกันฝั่งนี้เราเป็นฝ่ายกันปะจากที่ผมคิดไว้หรือเปล่าเพราะว่ามันขึ้น เอ บี ให้ผมนี่ครับตอนนี้เพื่อนๆเราก็เริ่มมากันแล้วเพื่อนๆเราเริ่มมากันแล้วเราน่าจะเป็นฝ่ายกันแน่ๆจากที่ผมคาดการไว้นะอ่าฝ่ายกันจริงด้วยรอบนี้เราเล่นเป็นฝ่ายกันนะครับผมเองก็ยังไม่รู้ว่าฝ่ายกันเล่นยังไงแต่ที่แน่ๆมันต้องบุกมาฝั่งนี้ผมต้องทำการกันให้ได้เอาวะเอาวะเริ่มเป็นฝ่ายกันรอบตอนแรกเราได้เป็นเล่นเป็นฝ่ายบุกไงรอบนี้เป็นฝ่ายกันแล้วโอเคแล้วถ้าเกิดทหารกองทหารเราหน่อยไปโจมตีเขาอะเราก็จะได้แบบได้รับ honor หรือว่าเกียรติยศมาด้วยนะครับอะไรเดี๋ยวขึ้นมาข้างบนทำไมเนี่ยขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบนทำไมเนี่ยขึ้นมาข้างบนทำไมเนี่ยอืมอืมอืม อืม อะไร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 ตายหมดตายหมดเอออะไรครับนี่อะไรครับนี่อะไรครับนี่อะไรครับเนี่ย เฮ้ยมันบุกเข้ามาแล้วว่ะทุกคนบุกเข้ามาแล้วบุกเข้ามาแล้วโอเคต้องไปทำการต่อสู้กับพวกมันแล้วอะไรอะไรครับเนี่ยบุกเข้ามาทำไมครับเนี่ย โอเคเราก็ต้องทำการกันไว้ให้ได้นะครับเจ็ดนาทีถ้าเกิดเรากันในเจ็ดนาทีได้เนี่ยคือเราชนะเลยโอ้ยเวนเอ้ยดันเจอดันเจอพี่บึกพี่บึกโอ้พี่บึกพี่บึก อืม โอ้โห ดูฝั่งฝั่งพี่บึกนี่คือโหดดูโหดแกดูโหดจังโหดจังวะเฮ้ยเฮ้ยโหดเกินได้เปล่าโหดเกินได้เปล่าเฮ้ยเฮ้ยโอเคผมขอพันแผลก่อนแล้วกันนะ พันแผลที่หนึ่งนะน้องๆโอเคผมให้กองพันผมไปโจมตีก่อนเดี๋ยวผมผมพันแผลเสร็จผมไปช่วยแผลยังพันไม่เสร็จเลยเว้ยอ่ะพันได้แค่นี้ อืม เอาไงเอากันวะโอ้โหตีพี่แกไม่ค่อยเข้าเลยทุกคนพี่แกเกาะเกาะพี่แกดูอัพเต็มมากดูเกาะผมดิพี่แกตีผมไม่เดียวพี่แกตีผมแบบโคตรแรงผมตีพี่แกเป็นล้านไม่เจ็บไม่คันเลยเฉียบ ไม่เฉียบแล้วรอบนี้ไม่เฉียบแล้วเอาไงโอ้โหวิ่งก่อนเถอะ <laughs> ตาย การแข่งขันรอบนี้นี่โหดร้ายเกินกว่าที่เราจะต้านทานไหวเพราะว่าอีกฝั่งแม่งตัวโคตรโหดโคตรแรงโคตรอันตราย โอเค ตอนนี้ครับผม defeat ก็คือเราพ่ายแพ้ครับ ผมบอกแล้วยังไงก็พ่ายแพ้เดี๋ยว <laughs> ไม่ทางชนะหรอก เอาจริง เจอคนเติมขนาดนี้ โอเคสำหรับคนไหนที่อยากเล่นเกมแนวนี้นะครับ ก็ลิงก์โหลดใต้ description นะครับ Steam สามารถไปหาโหลดได้นะครับ โคตรเจ๋ง โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผม ก็ไปโหลดกันได้นะครับ แล้วก็มีสามารถเปลี่ยนภาษาโชว์ได้นะครับ บัตรนะครับผม แล้วก็ไปที่ภาษาครับ แค่นี้เราก็สามารถเปลี่ยนภาษาได้แล้วว่าเราจะเลือกภาษาอะไรในเกมนี้นะครับ คือมันต้องดูที่หน้า Steam นะทุกคน มันไม่ได้ปรับในตัวเกม เออทำการกดคลิกขวา คุณสมบัติ อ่า แล้วก็ภาษา แล้วก็กดเปลี่ยนนะครับ ไทย อังกฤษ ญี่ปุ่น อาหรับ อะไรก็เปลี่ยนได้หมดเลยตามใจที่คุณชอบนะครับ เปลี่ยนภาษาได้ในนี้เลย โอเค คลิปนี้จบแค่นี้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปเล่นไปโหลดไปเล่นด้วยล่ะ บาย